คุณครูนพมันเปิดไมค์ค่ะ
โอเคค่ะ เรียนท่านรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตนะคะ แล้วก็สวัสดีท่านผู้อำนวยการทุกท่านนะคะท่านศึกษานิเทศ แล้วก็สวัสดีเพื่อนครูวิชาการทุกท่าน วันนี้โรงเรียนบ้านนาจานนะคะขออนุญาตนำเสนอในส่วนของ งานวิชาการที่ทำใน ช่วงของ เดือนพฤศจิกายนนะคะ ตั้งแต่เปิดเทอมมานะคะโรงเรียนของเรามีการนิเทศก่อนเปิดภาคเรียนนะคะ ด้วยความ เข้มข้นนะคะแล้วก็เป็นไปตามมาตรฐาน ของ ด้านสาธารณสุขนะคะ แล้วก็ในส่วนต่อไปนะคะหลังจากที่โรงเรียนของเราได้ได้หยุดนะคะการเรียนไปในภาคเรียนที่หนึ่งนะคะในการที่จะออนไซต์นะคะนักเรียนของเรามีความแตกต่างในเรื่องของการเรียนเราจึงได้ดำเนินการในการคัดกรองผู้เรียนเพื่อให้ได้ทราบมาตรฐานของผู้เรียน นะคะ เพื่อที่คุณครูเราทุกคนนะคะจะได้เยียวยาความรู้แก่ผู้เรียนหลังจากที่รัฐบาลได้เยียวยาในเรื่องของเงินไปแล้วเราในหน้าที่ของความเป็นครูในในหน้าที่ของสถานศึกษาเราก็จะได้เยียวยานักเรียนเพื่อให้เขาได้ความรู้นะคะตามมาตรฐานที่แต่ละคนควรจะได้และก็ตามศักยภาพของตัวเอง นะคะส่วนด้านที่สามนะคะ ในภาคเรียนที่หนึ่งเนี่ยเรามีปัญหาในเรื่องการสอบนะคะ มาตรฐานเขตเพราะว่าจะมีปัญหาในเรื่องของการเข้าสู่ระบบในความพร้อมของนักเรียนความพร้อมของผู้เรียนนะคะในเรื่องความพร้อมของเครื่องมือต่างๆและที่สำคัญก็คือความพร้อมของผู้เรียนด้วยนะคะอพอมาในภาคเรียนนี้เราจึงได้ ดำเนินการสอบในระบบเพื่อเพื่อที่จะได้เป็นการทดสอบด้วยว่าเด็กของเรามีความรู้ตามมาตรฐานเพียงไรนะคะแล้วก็ในสิ่งถัดไปนะคะท่านผู้อำนวยการได้กล่าวไปอีกครั้งหนึ่งนะคะโรงเรียนของเราได้มีการทบทวนนะคะองค์ความรู้สรรอย่างเป็นประจำและสม่ำเสมอเพื่อเป็นการที่ผู้เรียนของเรานั้นนะคะจะได้ นำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงไปใช้ในการดำรงชีวิตในใช้ในกิจกรรมนะคะแล้วก็ปรับใช้ใน กิจวัตรประจำวันของผู้เรียนนะคะต่อไปก็จะเป็นภาพประกอบกิจกรรมนะคะ ท่านผู้อำนวยการนะคะท่านรองผู้อำนวยการได้ตรวจเยี่ยมชั้นเรียนนะคะก่อนเปิดภาคเรียน แล้วก็พอเปิดชั้นเรียนมานะคะทางฝ่ายบริหารก็โดยเฉพาะท่านรองรองผู้อำนวยการนะคะก็จะตรวจเยี่ยมชั้นเรียนในทุกเช้านะคะ เรามีการคัดกรองผู้เรียนนะคะตามระดับต่างๆนะคะเพื่อเป็นการช่วยเหลือผู้เรียนของเรา นะคะมีการทดสอบในระบบเพื่อเป็นการสนับสนุนนะคะใน สิบจุดเน้นของเขตที่สนับสนุนให้คุณครูของเราได้ใช้งานในระบบ นะคะแล้วก็มีการทบทวนองค์ความรู้นะคะเกี่ยวกับสรรเป็นประจำและสม่ำเสมอ โรงเรียนบ้านนาจารย์ขอก็ขออนุญาตนำเสนอกิจกรรม ในช่วงของการเปิดภาคเรียนเพียงเท่านี้ค่ะขอบพระคุณมากค่ะ